สวัสดีครับ มาพบกับ FORD Ranger 2.2 Wildtrak Gear Auto ปี 2014 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 358,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,900 ครับ 84 งวดหรือ 7,300 ครับ 72 งวด รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนครับ สีส้มสวยเงางามรอบคันเลยครับ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซี สวยๆนะฮะ คิ้วล้อ roll bar หลัง rack หลังคานะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก4ใบนะฮะตัวนี้ วิทยุเครื่องเล่นจอพร้อมกล้องมองถอยหลังครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะ เดิมๆเลย ภายในสวยๆครับ ไม่มีลอกไม่มีถลอก คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 กิโลเมตรนะครับ เครื่องเกียร์ปกติครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร 061_4432829 เคสติดเครดิตติดแบ็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับผม